เอาละครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับเราครับก็จะมาสร้างระบบ เป็นระบบที่มีชื่อว่าระบบโอนที่ดินนั่นเองก็จะเราก็ครับผมก็จะสามารถโอนที่ดินไปให้เพื่อนของเราได้นะครับผมซึ่ง ก็อย่างว่าแหละเนาะบางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้เข้าเล่นเงี้ยแล้วแอดมินเผื่อบางคน อาจจะเข้าใจผิดก็ได้ว่าเราเอ้ยเราไปไหนวะทำไมไม่อันนี้ก็ลบพื้นที่เราออกอะไรประมาณนี้ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเรามาเริ่มสร้างเลยดีกว่าเนาะเป็นระบบโอนที่ดินอันนี้ผมก็ยังไม่เคยทำ <laughs> บอกเลยว่าทำสดนะจริงโอเคก่อนที่จะไปทำเนี่ยก่อนอื่นเลยก็ต้องมี command block แน่นอนครับผมต้องมีแน่นอน โอเคจากนั้นผมเราก็ รอบนี้ผมจะทำแบบง่ายๆเนาะเพราะว่ามีคนบางคนบอกไม่เข้าใจโอเคเอาละเดี๋ยวเราก็เตรียมห้องกันเลยเนาะซึ่งห้องที่ผมจะใช้ผมก็จะเป็นในส่วนของบล็อกอะไรก็ได้เนาะแล้วแต่เนาะผมจะใช้เป็น stone brick กับบล็อก smooth stone แล้วกันก็ทำประมาณนี้เลย นี่อันนี้คือวิธีสำหรับคนขี้เกียจเนาะ ไม่จำเป็นต้องไปทำระบบไอ้ test อะไรนั่นเนาะโอเคแล้วก็วางไปแค่นี้ เสร็จ เอาจริงเสร็จแล้ว คืออันนั้นที่ผมทำไปเพราะว่ามีคนบอกว่าเอ้ยมันยากไป นะผมก็เข้าใจมันยากเนาะโอเคงั้นเราทำแบบนี้เลยแล้วกัน เอาแบบง่ายๆแต่เน้นใช้งานแล้วกันเนาะรอบนี้เราจะไม่ทำแบบอะไรยุ่งยากขนาดนั้นอีกแล้วนะครับ โอเคเอาละก่อนอื่นเลยเมื่อวางอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ ครับผมก็จะเอา repeater เอา redstone มาเนาะแล้วก็วาง แล้วก็วางตัวนี้ แล้วก็ต่อ command ขึ้นมาเอ้ยไม่สิเดี๋ยวขุดไปก่อน โอเคประมาณนี้เลยจากนั้นครับผมครับก็ จะวาง command ต่อกันมาเรื่อยๆนะประมาณนี้ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเนาะก็เวลาเราเหยียบเดี๋ยวต้องมีแป้นเหยียบด้วย เมื่อได้อย่างนี้แล้วเนาะถ้าเกิดเราเหยียบลงไปถ้าเกิดเหยียบไม่ครบมันก็จะไม่มีปุ่มขึ้นมานี่ เห็นไหม ซึ่งคุณต้องมีคนครบนะครับ ซึ่งแป้นเหยียบที่แนะนำไม่ใช่แป้นเหยียบไม้เนาะใส่ผิด มันเป็นแป้นเหยียบเหล็กหนักๆนะครับผมเพราะว่า มันเหยียบมันจะได้ดีดขึ้นทันทีเนาะ ประมาณนี้ เห็นไหมมันจะดีดขึ้นทันทีแต่ว่าไฟก็จะติดตัวโอเค ไม่นอกเรื่องละทีนี้เราก็ต้องกำหนดจุดที่เราจะให้คนที่เป็นเจ้าของที่ครับผม เขามาโอนที่ดินให้เราเนาะซึ่ง เราครับจะใช้ตรงไหนดีเป็นขออนุญาตสร้างสักครู่ เราจะใช้ตรง smooth stone แล้วกันเราติดป้ายกัน อันนี้ก็จะติดไปเลยว่า เจ้าของที่ ผู้รับที่ ประมาณนี้จากนั้นครับผมเราครับก็ วางไป1 2ตรงนี้จะเป็นปุ่มเนาะอาจจะเป็นปุ่มขึ้นมาเนาะอันนี้ก็วางไป1 2อ๋อโอเคประมาณนี้ก็ นั่นแหละส่วนตรงนี้ครับผม ผมได้นับเวลาผิดไปเนาะ ซึ่ง 9,000 วิเนี่ยครับมันคือ150 นาทีเนาะซึ่งตอนแรกผมไม่ได้ใส่ delay ครับจะไม่ได้ใส่ delay ด้วยซ้ำ แล้วไปนับเวลาผิดเฉยช่างมันเดี๋ยวท่านผู้ชมก็สามารถแก้เวลาได้เนาะ ผมก็จะใช้ไปเลย ตรงนี้ก็จะให้มันเป็น โอนอันนี้สำหรับวิธีคนขี้เกียจนะ ผมทำแบบง่ายๆเลยแล้วกัน รอบนี้ผมจะไม่ทำอะไรยุ่งยากแล้วผมสัญญา แล้วก็มาจำพิกัดตรงนี้ครับผม1นี่ตรงนี้เลย1ของเราก็เพิ่มมาอีก1ไปนี่เนาะอันนี้คือ5อันนี้คือ6นั่นเอง -30โอเคประมาณนี้เลยแล้วก็ จากนั้นเราก็วางบล็อกอะไรก็ได้นะก็เป็นฐานรองปุ่มเนาะแล้วก็ใส่ปุ่มอะไรก็ได้ ใส่ไป เอ๊ะตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องวางยาวขนาดนี้ก็ได้เพราะว่า ถ้าปุ่มมันขึ้นเราก็จะให้มันเซตบล็อกต่อนั่นเอง ไม่สิ เราใช้เป็น test for block ดีกว่า เราแยกๆนิดนึง ก็ใส่เลย test for block จากนั้นก็พิกัดตรงนี้มาเนาะนี่ ก็พิกัดตรงนี้เอา อ๋อผิด เราสามารถใส่ซาวได้ด้วยเนาะเดี๋ยวเราใส่ซาวด้วยเนาะ p sound random เฮ้ยเอาม็อบดีกว่า mob dot villager dot idle at a แล้วก็ตามด้วยพิกัด x เท่ากับนี่พิกัดตรงนี้163โอเค163 163 y เท่ากับ -3 เท่ากับ 3.5 ประมาณนี้เลย แล้วก็เป็นเชียนแล้วก็เอาไปทีประมาณนี้ ถ้าเกิดเราเหยียบ นี่ก็จะขึ้นเสียง เอาถ้าเกิดปุ่มทับอย่างนี้เราก็เพิ่มความสูงไปอีกนะจะให้เป็น6บอกแต่คนอื่น ก็จะหายไปประมาณนี้เลย แต่เดี๋ยวเมื่อได้ประมาณนี้เนาะเราก็เอาเดี๋ยวขอเป็นหยัดคืนด้วยเนาะ โอเคเสียเวลามากแล้วเมื่อได้ประมาณนี้เนาะเราก็ ถ้าเกิดเราก็ต้องตั้งว่าถ้าเกิดมีคนมาเหยียบตรงนี้ แต่คนยังไม่ครบเราก็จะไฟไม่ <sighs> บางทีก็ปวดหัวของตัวเองเนาะก็ต่อมาอย่างนี้เลย ต่อแบบสดๆเลยอะ แล้วก็ยังไงอะยังไงต่อ อือฮึ อือฮึ เฮ้ยไม่สิ เราต่อตรงนี้ขึ้นมาต่อตรงนี้แล้วก็ต่อขึ้น แล้วก็ใส่ command block ตรงนี้ ใส่ไปแล้วก็ set block ครับผม block block 1626 -37 แล้วใส่เป็น A นะครับ มาเดี๋ยวลองดูกัน ไม่ได้ ตัวหนึ่ง ถ้าเกิดอันนี้ติดอันนี้มันจะดับเนาะเราก็ delay สัก15แล้วกันลองดู คนมั่ว2020บอกเลย โอ้มันกระพริบ ทำไมวะ กระพริบเฉยเลย เดี๋ยวเราต่อลงมาด้านล่างก็ได้เนาะเราก็วาง redstone ไป อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ จากนั้นก็ก๊อป command ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ ก๊อปมาเลย เราก็วางไป ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองกันใหม่ ถ้าเกิดเราออก นี่มันต้องเป็นอย่างนี้ โอเค เมื่อได้ประมาณนี้เนาะเราครับก็มาทำในส่วนของต่อไปกันเลย เราใส่เป็น test for block ครับผมเติม s ด้วยนะก็ใส่ไปเลย1626แล้วก็ลบ37เอ้ยไม่ใช่สิ ตอนแรกให้เราใส่เป็นพิกัดความสูงไอ้ที่เราจะให้มัน test เนาะ เราก็ใส่ขีดขีดหนึ่งขีดทั้งสองอันเลย โอเค repeater always active delay 15เนาะแล้วแต่เนาะ ผมจะใช้15เนาะ ทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมหนอ โอเค นี่ก็วางแล้วก็วางในตรงนี้ไป โอเคเมื่อได้ประมาณนี้แล้วพับทับโดยปกติครับผม ถ้าไฟมันติดนะ ปุ่มจะมา ไฟตรงนี้จะต้องติดโอเคแล้วก็ วางต่อมาเพิ่มอีกหนึ่งแล้วก็ทำให้มันดับ ใช่ ว่าถ้าเกิดเรามากดปุ่ม ปึ๊บไฟตรงนี้จะต้องติดนะครับผมประมาณนี้เลย แล้วเราก็ต่อขึ้นมาเลย ประมาณนี้เนาะ จากนั้นครับผมให้เราใส่เป็น tag @p x เท่ากับ ตามด้วยพิกัดอันนี้เราจะทำพิกัดตรงคนที่จะโอนก่อนเนาะนี่ เราก็ใส่ประมาณนี้เลยแล้วก็ dot tag เท่ากับ np 1นั่นเองไม่ใช่ดิ ow 1แล้วก็จะให้ใส่เป็น remove np 1ใช่ ประมาณนี้เลย แล้วเราก็ทำอีกอันนึงเหมือนกันเลยเนาะ แต่อันนี้ก็จะให้มัน remove o w 1ใช่ กลายเป็น change always active จากนั้นก็เราจะใส่ตรงนี้เป็น title แล้วกัน เราจะไม่อยากใส่เทอรอแล้ว ขี้เกียจมากแล้วจริง เราก็จะใส่เป็น title แล้วก็ลบแท็กออก เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้ต้องใส่เป็นแท็ก add คืน add np คืนด้วยเนาะ add np ประมาณนี้ แล้วก็ change always active จากนั้นก็จะใส่เป็น เดี๋ยววางก่อน ใส่ตัวอักษรก่อนแล้วกัน โอนที่ดินให้กับ เราก็มาจำพิกัดตรงนี้ เอ้ย เราจะใส่เป็น ช่างมันเถอะ ความจริงอะ เราเขียนแค่โอนที่ดินครับสำเร็จก็พอเนาะ เราอยากตอนแรกที่จริงเราอยากใส่ชื่อด้วย แต่ว่าชื่อมันจะยาวไปเนาะ เราเขียนเอาไว้ที่แล้วก็มาแก้คอมมานด์ตรงแรกเนาะ ตรงแท็ก เปลี่ยนจากแท็กเป็นไตเติล ประมาณนี้เนาะ โอเค เมื่อได้ประมาณนี้แล้วเนี่ยแหละครับ ก็จะต่อเพิ่มมาอีก 1 2 นะครับ แล้วก็มาจำพิกัดตรงนี้ นี่ แล้วก็จะใส่เป็นแท็ก add p x เท่ากับตามด้วยพิกัดตรงนี้เนาะ อ๋อ ถูกแล้ว ลบ37ถูกแล้ว เท่ากับ1ครับผม เราก็จะ copy มาก่อนเนาะ แล้วก็จะใส่เป็น remove np ไปก่อน change always active จากนั้นก็ต่อขึ้นมาอีกหนึ่ง อันที่2ครับผม เราก็จะให้เขา add เป็น ow 1นั่นเอง change always active จากนั้นตรงนี้ครับ อันน่าจะสุดท้ายแล้วแหละ เราให้เป็น add np 1แค่นี้ผมเรียบร้อย เมื่อโอนเสร็จแล้วเนี่ย เรายังต้องมี set block ด้วยเนาะ คือถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของอยู่อะ เราก็น่าจะอันนี้ได้ เราก็มาจำพิกัดตรงซื้อถาวรเนาะ นี่ แล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยเนาะ set block แล้วก็ใส่เป็น redstone block นะครับผม redstone ขีดล่างแล้วก็บล็อกครับผมประมาณนี้เชียน แล้วก็ใส่ซาวด้วยเนาะแล้วแต่เนาะแต่ว่าผมจะใส่เนาะว่ามันก็แต่มันได้เงียบนั่นเอง แล้วก็ใส่ play sound random dot เฮ้ยเราใส่เป็นโน้ตดีกว่า note dot banjo add ไม่เราจะไม่ add ครับผม เราจะก๊อป ประมาณนี้ แล้วอันนี้ก็อันสุดท้ายแล้วเนาะเป็นไตเติลบอกนั่นเอง ว่าเรานั้นได้ ไตเติล แล้วก็ ลบตรงแท็กออก ไตเติลแล้วก็จะใส่เป็น ได้รับที่ดินแล้ว เดี๋ยวคลิป EP หน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนทำมากกว่า1ที่แล้วกันเนาะโอเค ก็ถ้าจะทำมากกว่า1ที่เราก็ต่อเพิ่มขึ้นมาอีก ยาวประมาณนี้นั่นเอง ก็โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน ก่อนอื่นเราขอไปซื้อที่ก่อนเนาะ โอเคซื้อที่ก่อน โอเคประมาณนี้เลยเนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะลองมาโอนกัน ฮัลโหล ลืมเดี๋ยวต่อขึ้นก่อน โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันอ้าว โอเคมันยัง สมมติตรงนี้มีเพื่อนเราแล้วกัน เฮ้ยสาม เดี๋ยวเรามาสวิตช์ โอเค ตอนนี้ก็คือโอนเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกัน ประมาณนี้เลยแต่ถ้าเกิดเรา เนี่ย แล้วอันนี้ครับผมก็จะไปหาเพื่อนเราแทนนะประมาณนี้เลย ครับผมครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วเนาะเดี๋ยว EP 6 น่าจะแจกแมปเนาะซึ่ง EP 6 เนี่ยสิ่งที่ผมจะทำครับผมน่าจะเป็นในส่วนของ สอนทำจุดเช่าที่ดินมากกว่า1พื้นที่เนาะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าทำยังไงเนาะ แล้วผมก็จะมาสอนทำอันนี้ให้มันสั้นลงด้วยเนาะโอเค งั้นสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ